สวัสดีค่ะ นางสาวศศิมนก้อนแพง iStudent รุ่นที่ 47 หลักสูตรสารสนเทศศาสตร์ค่ะ มาเริ่มที่หัวข้อแรกนะคะสถานประกอบการที่ไปฝึกเนี่ยก็คือเป็นบริษัท Pico Thailand จำกัดมหาชนค่ะ ส่วนตำแหน่งที่ไปฝึกก็จะเป็น AE หรือ Account Executive โอเคเรามาเริ่มอันแรกทักษะที่ได้ก็คือจะเป็นเรื่องของ time management ซึ่งอันนี้เป็นพื้นฐานอยู่แล้วค่ะแล้วก็ 2 ก็จะเป็นพวกcommunication ซึ่งไอ้ communication สำคัญมาก คือเอาง่ายๆนะลูก พูดเองก็ได้ให้คนอื่นเข้าใจเรา ให้เข้าใจในสิ่งที่เราจะสื่อ อย่างสุดท้ายก็จะเป็นflexibility ก็คือแบบว่าการที่เราสามารถยืดหยุ่นหรือว่าปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้นะคะ ต่อมาจะเป็นผลลัพธ์หรืองานที่สำเร็จ โอเค ซึ่งแน่นอนว่าหนึ่งสิ่งในนั้นที่ต้องมีก็คือโปรเจกต์ของแต่ละคนที่ได้รับมอบหมาย ซึ่งเราจะข้ามไปนะคะ เราจะมาในส่วนของงานสำเร็จจริงๆ ที่เราทำก็คือสำหรับพี่ พี่รู้สึกว่างานทุกอย่างหรือหน้าที่ทุกอย่างที่พี่ได้รับมอบหมายแล้วพี่ทำให้มันเต็มที่อะนั่นแหละคือสิ่งที่พี่คิดว่ามันสำเร็จสำหรับพี่ หัวข้อต่อมาจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ Capstone Project ซึ่งในหัวข้อนี้จะขออนุญาตอ่านโพยเพราะว่ายาว ในส่วนของชื่อโปรเจกต์นะคะจะเป็นปัจจัยที่มีผลต่อการตัดสินใจเข้าร่วมงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติประจำปี 2567 ค่ะ ซึ่งวัตถุประสงค์นะคะแป๊บนึงขอเรื่องก่อนมาที่วัตถุประสงค์นะคะ ข้อแรกนะคะ ก็จะเป็นคือเพื่อศึกษาพฤติกรรมการตัดสินใจเข้าร่วมงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติประจำปี 2567 ข้อ 2 ก็คือเพื่อวิเคราะห์ปัจจัยทางการตลาดที่มีผลต่อการตัดสินใจเข้าร่วมงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติประจำปี 2567 ค่ะ ยังไม่จบกับโปรเจกต์นะคะ ก็คือมาในส่วนของได้เรียนรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับการทำโปรเจกต์ซึ่งสำหรับพี่ขอเลือกมาแค่อันเดียวเพราะว่าเดี๋ยวไปกิน airtime อันอื่น ก็คือการโน้มน้าวใจนะคะ ก็คือเอาง่ายๆก็คือว่าพี่เก็บแบบสอบถาม ซึ่งพี่จะต้องทำยังไงให้คนเนี่ยมาตอบแบบสอบถามเราด้วยความแบบเต็มใจและสมัครใจอะค่ะน้องบังคับ โอเคมาในส่วนของการที่เราใช้โมดูลอะไรในการทำงานนะคะ คือพี่ขอแยกเป็น 2 ประเด็น ก็คือประเด็นแรกคือที่ใช้ในการทำโปรเจกต์ ถ้าใช้ในการทำโปรเจกต์ส่วนใหญ่พี่จะใช้เป็นIKA แต่ถ้าใช้ในการฝึกงานหรือว่าการทำงาน น้องคะฟังนะลูกใช้หมด คือหนูเคยเรียนอะไรหรืออะไรก็คือหนูขุดขึ้นมาลูก ขุดขึ้นมาเพื่อเอามาใช้แล้วก็ adapt แค่นั้นเลย อย่างสุดท้ายมีอะไรอยากจะฝากถึงรุ่นน้องหรือว่าแนะนำพี่ก็อยากจะบอกสั้นๆแค่ว่า just pretending แค่นั้นเลยลูกแกล้งๆฝืนๆแค่นั้นค่ะ Thank you for your attention นะคะ That's it for today. See you ค่ะ